นี่วันนี้ผมมาอยู่ที่แม่น้ำแควน้อยด้านหลังผมนี่นะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี เป็นโฉนดคุดแดง สิบเจ็ด ไร่ ยี่สิบหก ตารางวาขาย ยี่สิบแปด ล้าน เขาจะเรียกว่าบ้านก็ได้ รีสอร์ทก็เรียกได้นะนะครับ นี่เป็นลานกางเต็นท์ก็ได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เลยจากที่โล่งๆไปเนี่ยนะมันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีเรือเอี่ยมจุนคือเรือสำเภาจีนนะครับห้า ห้าลำโอ้ยแล้วก็มีหลายๆอย่างในแปลงที่ดินแปลงนี้นะไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันนะครับไป ไปนี่เลย นี่นี่แล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แปลงนี้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะเขาเลี้ยงต้นไม้ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ศาลาน่ะที่เห็นนะก็คือเป็นศาลาอยู่คู่กับแปลงที่ดินเนี้ยประมาณ สี่ห้าสิบ ปีทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นน่ะต้นไม้ใหญ่จะมีคลองห้วยตะลุงที่พาดผ่านมาจากตลาดยังเกาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นปะห้วยตะลุงตรงเนี้ยนะครับ มันจะวิ่ง ลงแม่น้ำไปเลยแม่น้ำแควน้อยแบบนี้เลยนะครับ อ่าสวยๆเลยครับแปลงนี้ดูต้นไม้เขาสิเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ หลังใหญ่มากสวยนะครับ แปลงเนี้ยมันติดหน้าน้ำอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบเมตรนะครับ สองร้อยสิบเมตรเลย เกวียนที่ใช้กับวัวครับเทียมงัวเนี่ยครับ เขาซื้อมาจากลำปางเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ข้ามฝั่งไปนู่นน่ะมันจะเป็นเรือสำเภาจีนเรียงไว้อยู่ห้า ห้าลำนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมจะเดินพาดูต้นไม้ก่อนก่อนจะถึงเรือนะครับ ท่านเจ้าของเขาก็ปลูกป่านะครับนี่ในเนื้อที่เนี่ยประมาณสิบไร่ได้ชัวร์นะไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูเรือเลยนะครับห้าลำ สำเภาจีนครับ มีทั้งหมดห้าลำเดี๋ยวเราไปดูทางเข้าแปลงที่ดินแปลงนี้กันนะครับ นี่ลักษณะของแปลงที่ดินแปลงนี้ครับสิบเจ็ดไร่ยี่สิบหกตารางวาโฉนดคุดแดงนะสามโฉนดเนี่ยป่าเนี่ยเป็นป่าไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นทางลูกรังเนี่ยมันเลยไปแค่นี้เองตรงนั้นนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู มันก็จะขึ้นทางคอนกรีตนะครับ เอ๊ะมันจะมาสุดอยู่ตรงนี้ครับคอนกรีตเนี่ยเพราะตรงนั้นน่ะจะมีเพื่อนบ้าน